สวัสดีค่ะ เรียกผมว่าไอ้จับ อันนี้ดำดำหน้านะคะ ขึ้นมาพักฝนตก ขึ้นมาเอากล้าด้วย อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้กานะคะ เอามาตัดหางก่อน วันนี้ดำสองชีวิตกับตาสิงห์ แต่ณขณะนี้คือฝนตก เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศฝนตก อันนี้กระสอบขี้วัวนะคะ ดอกหมดแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ดำ เหือนี้ยังบ่ได้ดำค่ะ ไม่มีน้ำ จึกจึกจึก ไม่รู้จะตกแรงหรือเปล่านะเนี่ย ตกมีพอแล้วได้น้ำ ตกไม่พอจะได้น้ำ ตกพอดีปรอยๆแบบนี้นะคะ แต่วันนี้มีความหวังอยู่นะคะ เพราะว่ามืดมากนี่ เริ่มตกมาแล้ว นาเราจะอยู่ที่สูง เฮือนี้ดำแล้วค่ะ เฮือนั้นยังไม่ได้ดำ เฮือพุ้นดำแล้ว ท่มระดำเฮือผู้ ที่เราดำนี่คือโน่นนะคะ ตรงที่มีท่อเขียวๆนั่นแหละ น้ำเราต่อมา นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศวันฝนตก ณ เวลานี้ขึ้นมาพักก่อน แต่สิงห์บอกว่าอย่าตากฝน ไม่สบายมาแล้วใครจะดำนาเรา จริงของตาสิงห์ก็เลยมาพักก่อน แต่ดำนาตากฝนนี่มัน มันจะไม่ร้อนนะคะ มันจะบรรยากาศดีนะ แต่มันหนาว เราไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา ช่วงเช้านี่แดดแบบ แดดเปรี้ยงเลยนะ คนละบรรยากาศกับตอนนี้เลยนะคะนี่ ฝนตกนะกกอก ตกมีแห้งค่ะนี่ โอ้ยมืด อ่า ค่อยไปทางโคสูงนี่ตกแห้งค่ะ มาตกกกเกาะแน่ มาตกกกอกแห้งๆเนี่ย ดีอยู่นะคะ ฟ้าไม่ร้อง ฟ้าไม่ดัง ต้นมันนะก็ไม่รู้แต่สิ่งเอาไว้ทำไม มันจะหง่ำเข้าได้นะนะ อันนี้ดำแล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ นี่เขียวละ แต่ดูในกล้องนี่อาจจะไม่เขียวเท่าไหร่ แต่ว่าดูด้วยตาเปล่านี่จะเขียวแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็ถ้าฝนตกนะคะ มีน้ำ เดี๋ยวไปหาคนมาช่วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถูกเวียนวัดอีก กับข้าวเตรียมไปแล้วนะคะ ลงวัดลงอะไรก่อน ช่วงนี้หลายๆคนก็จะดำนานะคะ จะไม่มีคนลงวัด อ่ะ สี่ห้าคนลงวัด ถูกเวรเราแล้วก็ไปทำหน้าที่ นี้แรงมาแล้วแรงมาแล้ว น่าจะมีน้ำนะคะ เดี๋ยว อ่า น้ำน่าจะเข้าอยู่นะคะวันนี้ ฝั่งโน้นคือภูผาแอกนะคะสวนยางเราก็อยู่ตรงโน้นแหละค่ะอยู่กึ่งกลาง นั่นแหละค่ะ ลงมาสวนยางของแม่แหลมที่ปากั้ง ห้วยปากั้งภูผาแอก เนี่ยค่ะฤดูทำนาหน้าฝน ดีใจแต่สิงดังไฟละควันขโมง ต้องดังไฟไว้นะคะ แต่สิงเป็นคนดัง ดำสองเท่าค่ะ คือกรีดยางด้วย ไปหยอดน้ำกรดตอนเที่ยงเห็นมืดฝนมาก็ทิ้งมัดกาไปก่อนจะสิงเดี๋ยวไม่ทัน คือไม่เยอะอะกรีดเอาทีละครึ่งนึงก็เลยไม่ค่อย อ่าเหนื่อยมากมายถ้ากรีดหมดทั้งสวนนี่ ไม่ทันนะคะเมื่อวานนี้ก็เกือบไม่ทัน ขนาดกรีดไปครึ่งเดียวนะคะ กรีดยาง ทำยังไงได้แล้วคะไอเรามันก็โลภซะด้วย ยางก็อยากกรีดนาก็อยากดำคือมันไม่มีน้ำนะคะช่วงวันสองสามวันนั้นจะมี ต่อมาก็ได้ฮือเดียวค่ะก็เลยเออคอยดำไป นี่ละจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูตาสิงดังไฟก่อนนะคะ นี่ค่ะดังไฟไว้ ดังไฟไว้ผิง นี่ ฝนตกนั่งข้างกองไฟนะคะมีข้าวจี่มาจี่ด้วยสุดยอด หนาวละ หนาวแล้วหนาวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้าฟ้าไม่ร้องก็จะไปแข่งฝนดำนาก่อนถ้ามันไม่แรงแต่แรงมาละ แรงมาแล้วนะคะ ตกหนักมาแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ
สปุกมันไม่สปุก
เนี่ยค่ะสปุกนิกมาด้วย มานี่ปุกนิกนี่ มานี่มานี่มาผิงไฟเร็ว ปุกนิก ปุกนิก เนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะผิงไฟโตก่อนฝนตกหนักมาเลยละค่ะสวัสดีค่ะ